ครับวิธีการเปลี่ยนไว้คอย ให้ใกล้เคียงกับสเปคโรงงานครับเปลี่ยนแบบนี้นะครับ เหล็กตัวนี้หนาประมาณสัก 8 มิลลิเมตร ตัวนี้ 18 มิล เพราะฉะนั้น เราจะให้เหล็กตัวนี้อยู่กึ่งกลางที่สุด ครับประมาณนี้ เนี่ยสวมลงไปก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ